ไม่ต้องตัดน้ำตาลเหรอคะ
คุณไปเอามาเลย
อ๋อใช่ไหมเดี๋ยวนะ
กำลังจะพูดว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีแม่เชฟบร๊ะ Channel นะคะ วันนี้อีแม่เชฟบร๊ะ Channel มากับ
นางแมวป่า
คุณยายนางแมวป่านะคะ ที่ร้านนะคะ วันนี้ คุณยายนางแมวป่า
ในครัวค่ะ
จะ มายำปลาหมึกใส่วุ้นเส้นนะคะ
ทุกอย่างก็คืออนาถานะคะไม่ไม่ได้เตรียมอะไรเอาไว้มากมายก็คือ
จ้ะ ตอนนี้เราก็มีลวกปลาหมึกเสร็จแล้วเนาะ
อ่ะนี่ไงคะ
ค่ะ
นี่ไงคะ
อันนี้คุณยายนะคะ
นี่ไง ลวกเสร็จแล้ว
ลวกปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อีแม่ก็จะตำพริกนะคะตำพริกกระเทียมนะคะ พี่น้องป้องปลาย
ตำน้ำจิ้มพริกสดลาบ
ตำน้ำจิ้มนะคะราดนะคะ
อันนี้ก็สะระแหน่ก็ไม่ได้สะระแหน่ไทยหรอกค่ะแต่ก็ใช้กันได้ดีกว่าไม่มี
ใช่ ดีกว่าไม่มีนะคะ
แต่ใบยี่หร่าจากไทยแท้ค่ะ
ใบยี่หร่า
ก็
อ๋อ ใบผักชีฝรั่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือมันก็ไม่ครบสูตรครบเครื่องอะไรมากมาย แต่เราก็ทำไปทำไปทำตาม
ครกน้อยๆของเอ่อคุณยายนางแมวป่านะคะ
เจ้าของก็น้อยพวกก็น้อย
จะเรามาตำกันนะคะทีนี้นะคะตำครก
อ่ะเดี๋ยวกำลังเลยคุณ
มันดังค่ะ
เราก็มีเทคนิคของเราเนี่ยเนาะ
ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวอย่างนั้นซูมไปหาคุณยายดีกว่า
ค่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้วุ้นเส้นค่ะใส่นิดนึง
อ่าใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ
วุ้นเส้นนะคะนี่วุ้นเส้น
คุณยายใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ
ทำตามมีตามเกิดแหละ ดูครัวก็ครัวอนาถาทำไงได้
ก็ ไม่ได้ไม่ได้ตามมีตามเกิดนะคะ อันนี้ก็ก็คือก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวอีแม่นั่งยองๆตามตรงนี้ดีกว่านะคะ
โอ้ยก็อนาถาแหละไม่ได้ตัดเตรียมเอาไว้เลยนะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมกันนะคะ
ไม่ได้เตรียมเลย อันนี้ตรงร้านนวดนะคะ
ตรงนี้ตรงข้างหลังร้าน
ซูนไทยตราดิสแนนมาจากแท้ค่ะ อืม
อันนี้ร้านนวด
นวดแขกไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย ทุกชั่วโมงต่อต่อเลยตอนนี้หิวข้าวแล้วอืมมีอะไรก็ต้องทำทำก่อนแหละ
ตอนนี้หิวข้าวมาทำข้าวนะคะ
หิวข้าว
อันนี้เราตำพริกแห้งก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราจะใส่พริกสดนะคะ
เอาทีนี้ก็
ตอนนี้เราจะเอาพริกสดใส่ด้วยนะ จะได้ผสมกันจะได้หอมๆนะคะ พี่น้อง
มีพริกแห้งแล้วก็ต้องพริกสดด้วย
พริกสด ทีนี้คุณยายก็จะเตรียมปรุงนะคะ มีน้ำปลา มีมะนาว น้ำกระเทียมดองใช่ไหมคุณยาย
ค่ะ กระเทียมดองก็แบ่งดองเองไอไม่ใช่กระเทียมดองค่ะขิงดอง ก็ก็ดองใส่ขวดกระเทียมนี่แหละค่ะ
อ๋อขิงดองนะคะ พี่น้อง
เพราะว่ามันไม่มีขวดจริงๆก็ดองเองทำเอง
อืม
เดี๋ยวจะต้องเอาเทน้ำมันออกก่อน
อ่ะตอนนี้แม่ก็จะตำตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้เทน้ำ
ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะยำ
มะนาว
ตำพอบุบๆพอหยาบๆนะคะ
ค่ะพอหยาบๆนะคุณ
ยำหมึกนะคะ ยำหมึกทะเลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วครกสวยนะคะ คุณยายแต่งตัวเซ็กซี่ แต่งตัว
มีอะไร
แต่งตัวเป็นเอ่อคอยนวดนะคะ นวดตลอดนะคะ
หิวข้าวไม่มีเวลาเลยอ่ะ ลูกค้าจ้องเวลาต่อต่อต่อกันเลย
ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวหนูจะซูมไปหาคุณยายดีกว่าทีนี้
อืม เนี่ยมีเวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะ
นี่มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ
จะทันไหมหนอจะทันไหมหนอหิวแล้ว
อันนี้เอ่อ คุณยายอุ่น
น้ำยาขนมจีนค่ะ
น้ำยาขนมจีนนะคะ
เดี๋ยวก็มาอีกครึ่งชั่วโมงนี่แหละรีบกินจะทันไหมเนี่ยเออ
โอ้
ใช่ จะทันไหมหนอจะทันไหมเนาะอันนี้คุณทำเสร็จแล้วเหรอคะ
อืม ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวใส่
ตำเสร็จแล้วนะคะ
อย่างนี้นะคะ
ใส่เครื่องปรุงนะคะ ผงชูรสนะคะ
ใส่มากอร่อยมาก
ผงนัวนะคะ
อันนี้มะขามเปียก
ใส่มากอร่อยมากนะคะ
ใช่ดีไปค่ะ
ใส่มากอร่อยมาก
อันนี้มะขามมะขามเปียกก็ต้องใส่กล่องอันอื่นนะคะ เพราะว่าทำเองทั้งหมดเลย
อืม
เออเอาน้ำไปไปเอาน้ำในน้ำต้มสุกเทใส่ให้หน่อยใส่ให้เต็มนี่แหละ
มะขามเปียก อืม อันนี้มีผู้ช่วยนะคะ
อะไรหิวหิวไม่สนใจอะไรแล้วล่ะ อะไรมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
อันนี้ อันนี้ใส่น้ำปลานะคะเราสูตรของเรานี่
อ่า
ใส่ไปชิมไปนะคะ พี่น้องนะคะ ตอนนี้จะลงมือยำแล้วนะคะ
โอเคนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็จะใส่ตัวนี้
ปรุงแล้วนะคะ
อันนี้เป็นน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาว
อันนี้คือน้ำมะนาวนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ
อ่าแล้วก็น้ำขิงดอง
น้ำขิงดองนะคะ พี่น้อง
ขิงดองเอง
แล้วเราก็จะคนคนนะคะ ดองเอง
เอออันนี้คุณว่ามันจะเล็กไปไหมคะไม่มันเล็กก็ต้องยอมแหละ
หนูว่าหนูตอนแรกหนูคิดว่าคุณยายจะใส่ในนี้ ใส่ในถาดนี้
จริงเหรองั้นงั้นงั้นเอาผักออกอย่างนี้ก็ได้คุณมันแปลงกันง่ายๆ
เราเอาผักออกกันไหมอ่ะ ใช่ เอาผักมาวางเนาะ
มัน เปลี่ยนง่ายๆยังไงคะ
อืม
ทำไมถึงเอาผ้ารองเพราะว่าน้ำที่เราล้างผักมันเปียกๆอ่ะ มันจะได้แห้งไงคะไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
จ้ะ
เพราะว่ามันผักมันเปียกๆมันก็
ผักก็สวยนะคะ พี่น้องป้องปลายดูสิคะนี่นะคะ ผักอ่ะตอนนี้คุณยายก็จะเริ่มบรรเลงยำแล้วนะคะ
ทำไปตามมีตามเกิดนะคะมีอะไรก็ทำให้มันแบบง่ายๆนะคะง่ายๆง่ายๆเนี่ย
ก็ ทำแบบอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ
วุ้นเส้นก็ใส่ไปนิดนึง
หัว ใส่ลาบไปเลยนะคะ
อ่าง่าย ๆนะคะ ง่ายๆง่าย
ง่ายๆนะคะ
ๆมันจะพิถีพิถันไม่ได้เพราะว่าลูกค้าจะมาค่ะ
จ้ะลูกค้าจะมาแล้ว
เหนื่อยแล้วตั้งแต่เช้าจนจนบ่ายกี่โมงแล้วคุณ
บ่ายสามจะสามโมงแล้วค่ะ
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย
โอ้
ได้กล้วยไปใบหนึ่งตั้งแต่เช้า
อันนี้ยำแบบโบราณนะคะ ยำแบบโบราณ
ยำโบราณ นะ
ยำแบบโบราณนะคะ
เอาอันนี้
ยำแบบโบรา
เดี๋ยวนะคะ
ณ
ผักที่เราจะใส่เราก็จะไม่หั่นให้มันละเอียด เพราะมันจะมองไม่เห็นผัก
ใช่ แล้วก็จะตักใส่เลยคุณยายจะตักหั่นใส่เลยนะคะ
ยำนี่เราจะต้องประมาณหนึ่งเซน ประมาณหนึ่งเซน
อืมประมาณหนึ่งเซน
จริงๆแล้ว จริง ๆ แล้วแมวป่าทำอาหารจะพิถีพิถันสักหน่อย แต่วันนี้มันหิวจัดมันพิถีพิถันไม่ได้เครื่องปรุงเครื่องอะไรก็ไม่ครบครันเพราะว่า จะว่ายังไงอะเรา
แต่ก็มีกระเทียมละโอเคละ อันนี้ยำวุ้นเส้นแบบบ้านๆนะคะ
มีกระเทียม
พี่น้องทำแบบบ้านๆแบบโบราณโบราณ
แบบง่ายๆง่ายๆ
ง่าย ๆนะคะ
บ้านนอกบ้านนอกบ้านป่าบ้านดงเอา
บ้านนอกบ้านนอก กินอยู่เถียงนากันแล้วกัน
อยู่นอกโนน
อันนี้ใส่อ่า
สะระแหน่
สาระแหน่ค่ะผักแมงดานะคะ
โอเค และเมื่อกี้กับใบยี่หร่าก็ใส่ไปแล้วเนาะ
จ้ะใบ
อันนี้
หอมฝรั่งนะคะหอมเปรย์
เอาชิมดูสิคุณทีเนี้ย
ใส่ผักหอมเปรย์ อะ ชิมเลยนะคะ เอาช้อนค่ะ
อะ
เดี๋ยวชิมนะคะ
ลองชิม
อืม ชิมค่ะ อืมอืม
ตามไป
อร่อย ไม่ต้องตักน้ำตาลเหรอคะ
คุณไปเอามาเลย ฉันกำลังจะพูดว่าเดี๋ยวนะฉันไปเอาน้ำปลาให้น้ำตาล
อ๋อใช่ไหมเดี๋ยวนะ เจ๊ เดี๋ยวหนูไปเอาเออไปเอาน้ำตาลนะคะแต่กำลังไปเอาน้ำตาล ตอนนี้เราก็ได้ยำนะคะ เดี๋ยวรอน้ำตาลนิดนึงนะคะ พี่น้องแซ่บเวอร์เวอร์วังอลังการนะคะ อร่อย อร่อยมากๆเลย สวยงามนะคะ
เอาน้ำตาล
อ่ามาแล้วค่ะน้ำตาล
ประมาณนี้
ค่ะ
อูไหม
โอค่ะ ใส่มากก็มันจะไอ้นี่
เอะแหละ
เราต้องเติมน้ำตาลน้ำปลาอีกไหมอะหรือว่าพอดีแล้วคุณยาย
คิดว่าพอดีแล้วนะ
โอเคนะคะ
ฉันเป็นคนกินอาหารรสจัด
จ้ะ
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
ได้แล้ว อีแม่ก็ไม่ได้เตรียมถ่ายเนาะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาเข้าเครื่องหรอกมั้ง
พอ จะ
ของเอง
ไม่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 ได้เตรียมจะถ่ายนะคะ พอดีอึกอักขึ้นมาก็เออถ่ายให้เอ่อแฟนคลับได้ดูกันเนาะอะคุณยายเรามาลาแฟนคลับกันก่อน
ค่ะอ้าวเหรอ
โอเคนะคะเสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องแซ่บๆนะจ้า
ค่ะ แซ่บๆนัวนัวค่ะสวัสดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดีจ้าสวัสดีบ๊ายบา ย
กดติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่หัวหอมนะคะ กับต้นหอมผักชีตอนนี้มาใส่แล้ว
โอ้ยนี่ลูกโดดก็มีเนี่ยเอาเต็มที่เลย
นะคะ คุณยาย คุณยายรีบจะไปนวดนะคะ
รีบ ก็เลยหลงหน้าหลงหลัง
ก็เลยหลงหน้าหลงหลังนะคะ <laughs> มาใส่เพิ่มเติม มีข้าวเหนียวนะคะ มีน้ำพริกแจ่วนะคะ
ที่นี่มีแซว
แบบธรรมชาตินะคะ พี่น้องป้องปลายโดบโดบนะคะมีโดบ
ลองสมดำดองเห็ดลิ้นจือซาก้านะคะ
ดองโสมนะคะ ใส่เห็ดหลินจือนะคะ พี่น้องอ่าโชคดีนะคะ
เห็ดลิ้นจือ อืม
คุณยายเนินกงกงไปแล้ว โอ้
ชีวิตจะเอาอะไรนักหนา
ใช่